สวัสดีครับอยู่ผมดังคูนะครับ วันนี้อ่าฮะ <laughs> ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยผมฆ่าได้แล้วหนึ่งคนนะครับ คุณซีบิงนะครับ <laughs> คุณซีบิงตายแล้วนะครับตอนนี้ผมฟันเขาแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะฆ่าคุณซมมิโดนะครับซมมิโบรอ้าวเฮ้ย อะไรวะ ใครกดเนี่ย ปะโถสีส้มตายแล้วนะฮะตอนนี้ Start High กูใครเอ่ย พิงค์เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงว่าผมวะ เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ มันดูกล้องเหรอ หรือว่าตรงนั้นมีกล้องปะตรงนั้นไม่มีกล้องนี่ หรือว่ามีกล้อง เฮ้ย หรือว่ามันแฮกวะ ก็ดูชื่อมาดิ มันชื่อแฮกเกอร์สี่ศูนย์สี่อะดูดิ เชี่ยมันรู้หมดเลยนะ ดูดิ แม่งบอกโหวต pink not him อ๋อ นี่ช่วยเราดิช่วยเรา สีแดงช่วยเรา เฮ้ย ไม่ได้ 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 แก้ตัวก่อน โหวต blue โหวต blue โหวตน้ำเงิน เฮ้ย นี่โหวตมันโหวตมันโหวตมัน เอ้า มันรู้ได้ไงวะกูวะ เดี๋ยวนะ มันแฮกเกอร์เหรอ มันแฮกจริงๆใช่ไหม คือมันแฮกจริงๆใช่ไหม มันไม่ได้นั่นใช่ไหม อ้าว อ้าว เกมเลยครับ อย่างนี้เกมเลย อ้าว อ้า ไม่ แค่ได้คนเดียวเอง แม่งเอ้ย งั้นเราจะไปให้กำลังใจเพื่อนกันนะครับผม เราจะไปดู skill skill การฆ่าของเพื่อนเรามั่งนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเป็นผีน้อยละ ผีน้อยจอมซนนะฮะ แคสเปอร์นะครับ เราจะไปชมกันนะครับว่าทุกคนจะมี skill การตอแหลกันมากเท่าไหร่นะฮะ ไปครับ อ้าว คุณสีแดงครับ คุณจะขยับได้หรือยังครับผม ฮัลโหล อ้าว คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เฮ้ย คุณสีแดง คุณเริ่ม โอเคครับ คุณเริ่มขยับแล้วผมเห็นแล้ว เอานี่นี่สีเขียวอยู่นี่ครับ สีเขียวอยู่นี่ครับ ดูสิครับว่าคุณสีแดงเขาจะไปไหนกันครับผม อ้าว คุณสีแดงเรามาทำอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย <laughs> เดินติดไปติดมานะครับ คุณสีแดง เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาละวะ เอาวะคุณสีแดงจะฆ่าสีเขียว สีเขียวอ่อนแล้ว เอ้า สีเขียวอ่อนหายไปแล้ว โดน โดนฆ่าแล้วใช่ไหมเอ้า เฮ้ย มันกดเหรอ เฮ้ย สีเขียวอ่อนมันกด มันกด report แล้วฮะ แสดงว่ามันไม่ไว้ใจ รอก่อน รอก่อน เอาวะ เริ่มแล้ว เริ่มเปิดโบทแล้ว เริ่มเปิดโบทแล้ว เอาแล้วครับ เริ่มเปิดโบทแล้วครับ จังหวะนี้ ผมพิมพ์ไม่ได้ ผมพิมพ์ไม่ได้ ผมแค่ทดลองเฉยๆ โอเค มันตายอยู่ red เฮ้ย สีน้ำเงินมันรู้ทุกอย่างเลยได้ไงวะ ดูดิ dark green โหวต red ไอ้สีน้ำเงินนี่ผมไม่ชอบมันเลยวะ มันแฮกจริงป่าวะ ชื่อมันดูไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ แฮกเกอร์สี่ศูนย์สี่เงี้ย แล้วดูดิ อยู่ดีๆมาเล่นบอกให้โหวตคนนู้นโหวตคนนี้ แล้วมันแบบ คนอื่นก็เชื่อมาด้วยนะประเด็นอะ นั่น นั่น สีแดง เอาไม่โดน อ๋อดียังไม่โดน แต่คนเนี่ยเชื่อมันบ่อยมากเลยนะไอ้สีน้ำเงินเนี่ย เมื่อกี้แม่งเชื่อ ทุกคนแม่งเชื่อแล้วมันก็โหวตผมตายเลย เอาเฮ้ย เอา ยังไม่ทันทำอะไรเลย กดโหวตซะแล้ว อะไรวะเนี่ย กดทำไม ใครกดวะ ดูดิผมว่าสีน้ำเงินแม่งโบยอีกแน่นอนเชื่อดิเดี๋ยวสีน้ำเงินแม่งโบยสีแดงหรือไม่ก็สีสักสีหนึ่งอะสีเขียวเข้มแน่นอนสีเขียว blue blue dark blue dark ไอ้ dark dark green เออ เออแล้วทำไมทุกคนต้องเชื่อสีน้ำเงินด้วยวะ เพราะว่ามันชื่อแฮกเกอร์เนี่ยนะ <laughs> วอตวอตสีแดงเราบอกว่า what แล้วนะฮะ red red dark green and red เฮ้ย สีน้ำเงินมึงรู้เยอะเกินไปแล้วเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะมันแฮกจริงๆใช่ไหม ดูดิมันบอกมันบอกทุกคนเลยมันบอกผมคนแรกแล้วมันก็บอกคนที่เป็นสองคนหลังเลย เฮ้ยเอ้าสีแดงโดนโหวตแล้วครับ อ้าว ไม่ เฮ้ย เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมว่ามันน่าจะแฮกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีการแบบถามไถ่อะไรเลยนะว่าแบบคุณอยู่ห้องไหนคุณทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะมาถึงปั๊บมันเล่นบอกว่าโหวตคนนู้นโหวตคนนี้เลย ได้ไงวะ เกินอย่างเงี้ยเกินไปแล้วเล่นโหวตเลยโหวตแบบ บอกคนนู้นบอกคนนี้ว่าว่าคนนี้เป็นคนนี้เป็นเลย นั่นไง นั่นไงโอ้โหดูดิดูดิ เฮ้ย สีน้ำเงินแม่งเกินไปแล้ว แล้วคนอื่นก็เชื่อมันไงประเด็น นั่น นั่นเกมเกม เออ ไม่ไอ้ที่สีน้ำเงินแม่งโป แม่งเอ้ยไม่หนุกเลย ห้องอื่นดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับสีเจ้าเจ้าเอาเอา เอากูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยแม่งเอ้ย